ลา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 เพิ่งอัพ iOS 26.1 มา เขาบอกว่าอัพมาแล้วลื่นปื๊ดวันนี้เราก็มาลองเล่นกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ผมก็รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นจริงๆนะ ก็โอเคกันด้วยนะครับ อยู่ผมแดนนี่คนหล่อนะมนอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire ยินข่าวว่ามีของใหม่มาเหรอครับเอ้ยนี่ไงของใหม่ ชุด แพ็กสาวเอี้ยมวินเทจนะครับผม สุ่มครั้งเดียวเราได้เลย นี่ไง เฮ้ย ดวงโคตรดี ดวงโคตรเวอร์ ดวงโคตรเอา ทำไมไอ้แดงมันดวงดีอย่างนี้วะ คนดูว่าปะ แล้วก็จะมารีวิวชุดสาวเอี้ยมวินเทจนะครับผมวันนี้นะ ชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับให้ผมเนี่ยเอาเรื่องเดี๋ยวเราต้องถอดหน้านะครับ เพราะว่าชุดสาวเอี้ยมวินเทจไม่มีหน้านะครับนี่ โคตรเอา เราจะไปลุยใน rank Grandmaster กด 1-1 ไปนะครับผม Let's go ชวนทำมาขยับครับ in my zone ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วก็กดแบบ alone เข้าไปยิงให้มันสะบัดครับคุณผู้ชม มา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  let's go มานี่มานี่มานี่จะพาเที่ยวไทยแลนด์มานี่มานี่จะพาขับรถแทนมานี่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 มา มานี่มาอะไรอีก มานี่มาอะไรไม่รู้แต่ที่รู้เราได้ใช้แพ็คชุดเอี้ยมสาววินเทจชุดใหม่ล่าสัตว์ในตู้ Diamond Royale 2025 by Free Fire Pro League 2025 by Free Fire World Series 2025 by Free Fire Asia 2025 รู้เรื่องหวังเกียบรู้เรื่องกระเบื้องแตก ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราก็จะโดดมีมาสกีเมืองเดิมเมืองเก่าเมืองนี้เมืองที่เราเคยมีผ้าห่มนะครับผม บวกกับอัพ iOS ใหม่มา เขาบอกว่า iOS นี้แก้บั๊กแก้ทุกอย่างแล้วบอกเลยว่าลื่นปรื๊ดปรื๊ดปรูดปูดปาดลื่นแบบหัวแตกหัวแตน ลื่นแบบจนเราหยุดไม่อยู่ครับมาดูกันว่ามันจะลื่นจริงหรือเปล่า แต่ว่าคือปกติอะแม่มันก็ลื่นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมใช้ iPhone 20 Pro Max นะครับมันก็ต้องลื่นเป็นธรรมดาครับ ต่อให้อัพหรือไม่อัพมันก็ต้องลื่นอยู่แล้วครับผม ด้วยความที่มันเป็น iPhone 20 Pro Max อะเนาะมันก็รุ่นใหม่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะเพราะว่าแบบผมไปซื้อมาจากประเทศนอกไง แบบเป็นแบบผลิตก่อนหมู่อะครับผม แบบผลิตก่อนเพื่อนอะไรก่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆผมไม่ได้เอาเปรียบใครหรอกนะครับผมแต่ว่าแบบผมรู้จักกับหุ้นส่วนนะรู้จักกับสตีฟ จ็อบส์ผมก็เลยแบบมีหุ้นส่วนนิดหน่อยแหละก็เลยแบบได้ใช้ iPhone รุ่นใหม่ก่อนเพื่อนก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขานะผม ก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่ผมเอาเปรียบเล็กน้อยนะแต่ก็ ทำไงได้อะ ทำไงได้ครับ คนมันรวยอะ ไม่พูดเยอะแล้วครับ เจ็บคอ แต่ตอนนี้เจ็บคอจริงเนี่ย ไม่อยากพูดจริง โอ้ย ง่วงด้วยว่ะ หิวนอนดิ เล่นออกบ่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มนะ ผมเพิ่งกลับมาจากลอยกระทงนะครับ เพิ่งกลับมาจากลอยกระทง ผมก็มาอัดคลิปให้เด็กๆน้องๆหนูๆดูเลยอะ คิดดูเอา พี่รักเด็กๆน้องๆหนูๆแค่ไหน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วย โอเคปะ โอเค you know อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เฮ้ย เชี่ยแม่งมาแต่ไหนวะ โดนมาแต่ไหนวะ อันแน่ไอเวรนี่ ไอเวรนี่ ไอเวรนี่ เราซื้อก่อก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกก่อนครับ ออกหามุมเล่นใหม่ครับ มุมตรงนี้ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ปึ๊บ ออกอีกนิดหน่อยครับ สแกนครับ โอเค สแกนหา โห แล้วโดรนมันมาอีกแล้ว เล่นมันเลยปะ เล่นมันเลยดิ เอาดิวะ ก็มาดิวะ ใจเย็นๆ หามุมอีกนิดนึงครับ เราไม่เห็นตำแหน่งที่ชัดเจนตอนนี้ ยังไม่ชัวร์มากมายก่ายกองสักเท่าไหร่ก็ไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่เชิญของที่อยู่สูงทำไงนะ ขอลองดีสักวัน เออ ไอ้นี่มันจะตามล้างผลาญเราไม่เลิกนะ ดูจากทรงแล้ว ไม่เลิกก็ไม่เลิก ผมก็ไม่ได้ย้านคือกัน ผมก็ไม่ได้ย้านคือกันล่ะ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะครับ ถ้าคุณตามล่าผมนัก ระวังคุณจะเป็นศพใส่เองนะ ผมบอกเลย ระวังคุณจะเป็นศพเสียเองนะครับ ระวังคุณจะเป็นศพเสียเองนะ วัยรุ่น นี่ไง <laughs> เป็นศพเสียเอง โดนผมแอคไป ห้าวนะ ห้าวจัดเลย เฮ้ย ผมว่าแล้ว ถ้าตามล่าผมมันจะเป็นศพเสียเอง ก็อย่าตามล่าเลยดีกว่า มันแบบ คือผมไม่อยากทำแล้ว แบบผมพยายามหนีให้แล้วอะ แต่เขาก็ตามจิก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  ไม่หยุดไม่หย่อนน่ะ จะให้ผมทำไงได้อะ ผมก็ต้องสู้ สู้เพื่อดูแลตัวเอง ผมสู้เพื่อปกป้องตัวเองทั้งนั้น ผมไม่ได้อยากสู้เพราะผมอยากทำร้ายใครเลย นี่พูดจริงๆครับ ไม่ได้พูดเอาหล่อ ไม่ได้พูดเอาอะไรนะ แต่ผมไม่อยากทำร้ายใครครับ แบบผมไม่อยากทำร้ายใคร แต่ทำไมต้องตามล่าผมอะ ผมไม่เข้าใจอะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นดีเป็นควีนที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ฉันเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็น my queen ยอมให้เธอเป็น my queen ที่ดีที่สุดตั้งแต่ลาลามา แต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแห่กะลาสี ฉันมีพระราชวังและทรัพย์สมบัติให้เธอพร้อม เธอทิ้งไปฉันยังไม่อยากเรื่องเลย ทิ้งยาไปเธอไม่อยากเรื่องเลย อ๋อ ก็เธอน่ารักและน่าลอง ยิ่งดูยิ่งสวย เบื่อมอง ยิ่งเธอดูก็เน็ตไอดอล เธอก็ต้องมอง อ๋อ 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 เป็นจั่งใดล่ะน้อความฮัก เป็นจั่งใดล่ะน้อความฮัก ที่เคยขอ เคยกอด เคยอ้อนในหน้าหัวใจ สัญญาไว้สิมาหมั้นมาหมาย บาดดูนอน ยินอยู่ได้ดูดาดูนอน ได้ดูดาดูนอน เฮ้ย เหนื่อยว่ะ ผมร้องอะไรของผมวะเนี่ย ไปเรื่อยจัดเลยครับ ถึงผมจะไปเรื่อย แต่ก็ไม่เคยเอื้อยเชื่อยนะครับ รู้เรื่องหวานเจี๊ยบ เฮ้ย มีคนบวกกันว่ะ อ้าฮ่าฮ่าว อย่าบอกงั้นบวกกันอยู่ข้างบนนะ เอาดี โอ้โห แม่งบวกกันอยู่ข้างบนจริง โอ้ พี่ขึ้นไปกันทำไมวะนะ ขึ้นไปรถเด้อ หรือว่าเรารอดักเล่นมันดีวะ ว่ามันน่าจะลงมานะ เรารอดักเล่นเลยดีกว่า มันจะมาปะวะ ว่ามาเว้ย มันก็พากันโดดลงมา หรือมันจะไม่มาวะ มาดี มันต้องมาดี ตามสัญชาตญาณผมมา ไงมันก็ต้องโดดลง ถ้ามันไม่โดดลงมันก็ตายวงอ่ะ คิดแค่นั้นแหละ โดดมาดิครับ โดดมาดิพี่ ผมรอยิงอยู่ ผมรอยิง ผมรอสอย ฮะ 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 ไอ้เหี้ยแม่งให้หัวกูเม็ดเดียว โอ้ ขออีกเกม ขออีกเกม แม่งเกมนี้มันยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย ให้หัวผมเม็ดเดียวเลยเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ย เกินไป เกินไปแล้ว แอคเกิน อันนี้แอคเกิน อันนี้แอคเกินไม่ไหวว่า โอ้โห โอ้ย อันนี้แอคไป ไม่ไหว ไม่ไหวเว้ย อันนี้มันแอคไป อันนี้มันแอคจริง แอคโพด แอคโพ แอคโมหมักแตงอะช็อตเนี่ย โอ้โห ใครไหวไปก่อนเลยช็อตนี้ เจอแอคแบบนี้ครับผม ทำไงอะ เจอแอคแบบนี้ก็ได้แต่ทำใจอะดิ ผมลงไปใส่นะ ตอนนี้ผมลงไปใส่ ผมไม่สน no สน no care ผม no สน no care ช็อตเนี้ย มา ผมใส่ยับแล้วเกมนี้ ผมไม่ดูชงดูเชิงอะไรแล้ว แบบแกล้งบ้าเลย แกล้งบ้าโชว์ไป ตอนนี้ต้องแกล้งบ้าโชว์แล้ว ผมไม่ได้บ้าตั้งแต่เกิด ก็แค่ผมแกล้งบ้า โอ้ย ง่วงแล้วว่ะน้องๆ พี่ง่วงแค่ไหนพี่ก็ต้องฝืนทำคลิป เดี๋ยวน้องๆหนูๆไม่มีอะไรดู เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วย พี่รักน้องๆเนี่ย ไม่งั้นพี่ไม่ทำ พี่ไม่ทุ่มเทหรอกขนาดนี้หรอก พี่ทุ่มเทขนาดนี้แล้วน้องๆอย่าทุ่มทิ้งนะครับ เราจะลงมีมาสกีเหมือนเดิมครับไป ไม่ลงหรอกครับพงพีพีหรือว่าลงพีกเลยวะ ขี้เกียจไปโดดไกลว่ะใส่พีกแม่งเลยมา มา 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 มามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อมามือนี่บ่ย่านผีดอกเด้อ พวกนี้มีแต่พวกปีศาจร้ายเนี่ยพวกเนี้ย ปีศาจร้ายทั้งนั้น ปีศาจร้ายหรอ โอ้โหแล้วแม่งได้เวกเตอร์ซวยดิ ใครอะคนซวยก็กูนี่ โอ้โหกูแตก ไอ้เหี้ย โอ้โห เจองี้ เจองี้ทำไงอะ เจอนี้ก็ออกก่อนสิครับรออะไรอะอยู่ทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้อง อยู่ไปเพื่ออะไร อยู่ไปก็ตายทิ้ง เหมือนเอาชีวิตไปทิ้งเลยน้องเอ๋ย แต่ การทิ้งชีวิตเมื่อกี้มันก็คุ้มค่าคุ้มราคา ที่เราต้องจ่ายแล้วล่ะหนา ถึงเราจะตายก็ไม่เป็นไร เพราะใจเรายังสู้เรายังฮึดเรายังเหิม แล้วแม่งมีตัวมาอีกโอ้โหซวยแล้วกู ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆครับช็อตนี้ เอ้าแตกดิไอ้หำ ห้าวเหรอ แตกเฉยแตกเฉยเออเอ้า โอ้โหอะไรวะมันได้ไหนยู